แม่นสบายดีโดย
บอยน้ำพี่น้องเลย อ่า ข้างใน มาจะไม่กิน อ๋อไปตำเออ ไปจะไปตำตำแจ่วบ่อย
โดย
แจ่วกินกับมะเขือเพิ่นว่ะ อืม
กราบสวัสดีและสบายดี พ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยประเทศนอกก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบอย Channel เนาะพ่อแม่พี่น้องมาเมื่อนี้บ่าวบอยก็ได้มาหาทางน้องแพรวและก็น้องแดงเนาะที่บ้านน้องแดงนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องพอดีเห็นทางน้องแพรวมาลินกับน้องแดงเนาะ ไปติดตามรับชมนำกันเนาะ ทาง คู่เลยพ่อแม่พี่น้องโดย ทางบ่าวบอยก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ ทางน้องแพรวและก็น้องแดง เขาคุยกันเรื่องอีหยังเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อให้กำลังใจบ่บอยเนาะ พอได้ทำคลิปต่อๆไปให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมเนาะอ่ะบ่ว่าหลายใจห่างฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาช่องบ่บอยก็ขอขอบบุญขอบคุณนำทาง เอฟ ซี ทุกคนที่หักแพงเนาะโดยพ่อแม่พี่น้อง และกับผู้ใหญ่หลายๆท่านเนาะที่อยู่ใน มาดูมาชมช่องบ่าวบอยเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณนำทุกคนเนาะโดยไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง ป้าเถอะ สบายดีเบายัง
โดยสบายดีทั้งมาบอยน้ำพี่น้องเลย
แม่นสบายดี
อ่า
โดย
ข้างใน มาจะไม่กิน อ๋อไปตำเออ ไปจะไปตำตำแจ่วบ่อย
โดย
แจ่วกินกับมะเขือเพิ่นว่ะ อืม ตำเผ็ดๆเด็กกินกับไหมอ๋อน้องแดงเคยกินบ่ ฮะ
บ่เคย
บ่เคยกินน้องแดงเฮา <laughs> แต่แต่น้องแพ้วนี่แต่น้องแพ้วนี่กินตามแจ่วแต่มากิน อาจจะกินเป็นเมี่ยงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะมันบ่ได้สมได้มะเขือเนาะบ่บ่อย
โดย
ฮะ บ่ ฮะ อ๋อ เลย เขือยังไงจอนชื่อมาไว้ปนปนกับปลา <laughs> เออเออ ปนปลานี่ปลาลอยนี่มาต้มน่ะปนปนปน
เลย
พากันนะว่ากินกันมันกินเมี่ยงกิน <laughs> พี่น้องเอ้ยอ่า แล้วขึ้นมาหาว่าเออมะเขือลูกมะเขือไปใส่เบิดว่ากัน <laughs> เออเนาะปลูกทางน้องตูมน้องบิวยังคือแก้เชื่อนะฮะ ฮ้อน อ่าเจ้าเจ้าจะไปแข่งงานแดดอาบน้ำเด้อมื้อนี้เด้อ อ่าฮ้อนครับ ทางเงินแม่ก็ไปโลกก้ายังบ่มารอบค่ำพุ่นได้เพิ่นสิมาเนาะ ไปรับจ้างพี่น้องเอ้ย หาเงินพี่น้องเนาะ รับจ้างมีคนจ้างเพิ่นก็ไป อ่า
โดยโดย
แต่แกะมาหาทาง ครอบครัวของน้องแดงเห็นน้องแพรวเพิ่นมาดิ่นน้ำก็สิเข้ามาอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าคือว่า ตั้งแต่มือเข้ามาอันแกงไก่ต้มไก่นั้นเพิ่นยังบ่ได้เข้ามาบ่
หนึ่ง
อ๋อตั้งแต่มื้อนั้นก็ทางน้องแพรวก็บ่ได้เข้ามาเด่นเนาะอ่าเพราะว่าตอนนั้นก็หน้าเพิ่นก็ยังงัน
โดย
บ่แล้วแน่น้องแดงเนาะ
เออเออ
แม่ยังนี่ แว่น อ่าไว้แยงตลอดได้เนาะ
เออเออ
เออ วันนี้หน้าเพิ่นแล้วแล้วก็อาจสิมีเวลาแน่พี่น้องเอ้ยสิมีอันนั่นนี่ก็มาดิ่นมาหยังแม่ก็สิบ่เอิ้นปานใดดอกบัดแต่ก่อนนะได้ไปเอาน้องคือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะ อ่า หลังคาเพิ่นนี่ก็มันต่ำพี่น้องเอ้ยมันต่ำน่ะมันก็อยากเอ้าลงมามันฮ้อนเนาะ
มันฮ้อน
มันเฮ็ดให้ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
เออ
อ่าอ๋อ โดย
อืม
อ่ามันเอาขึ้น ได้ ฮ้อนบ่ อ๋อเพิ่นให้บ่เวียงวายเบิ่ง โอ้ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนเนาะ อืมโดย มันฮ้อนพี่น้องเอ้ยให้บายเบิ่งโลดบ่เชื่อเพิ่นว่า <laughs> โอ้ทั้งเว้านี่ก็อยากอันนั้นเลยได้น้องแพรวนี่
อืม
เว้าเลยก็อยากให้ทดลองเลยได้
<laughs>
เออ เออ น้องแดงนี่ก็เริ่มฮู้จักอยู่บ่เพิ่นเว้าหันเว้านี่ ฮะบ่ได้ฮู้เลยบ่ อืม เพิ่นบ่จักเพิ่นว่าเพิ่นบ่จักจะเว้าเพิ่น <laughs> ยังงงกันนะน้องแดงเฮาอ่าก็ต้องเฮียนไปเรื่อยๆอ่าเพราะว่าน้องแพรวนี่เพิ่นเพิ่นได้มาอยู่นี่ อันเพิ่นมาแม่เพิ่นนี่จักปีแล้วเพิ่นมาอยู่นี่
มันก็บ่ฮู้
มันก็บ่ฮู้อ่าบ่จื้อแน่เนาะ
อืม
อ่า
อืม
ว่าทางน้องเพิ่นก็เป็นคนอยู่แถวอื่นพี่น้องเอ้ยทางน้องแพรวนี่ก็
โดย
แต่กี้แต่ก่อนนั้น ทางแม่ลอยนี่ก็เพิ่นเมื่ออยู่บ้านเมียเพิ่นพุ่นบ่
เลย
อ่ามีแต่เฮือนเจ้าหลังเดียวบ่อยู่นี่ตะกี้
เลย
อ๋อ อ่าก็เพิ่งไล่เพิ่นมาอยู่น้ำนี่ประมาณสองปีสามปีนี่แหละเนาะ อ่าตอนที่เขาบ่เตียงมาสร้างเฮือนนี่เพิ่นหาก็ย้ายมาแต่บ้านพุ่นแหละ อ่ามาปลูกกระต๊อบอยู่นี่แหละ ก็เลยอัน เขาบ่เตียงเลยมาสร้างเพิ่นขึ้นมา แล้วก็มีการต่อเติมขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
อ่า อ่า แต่พ่อน้องแดงจังบ่ค่อยฮู้อันเรื่องกับมันน้องแพรวพ่อปานใดเนาะบ่บ่อยเนาะอ่าก็
โดยโดย
ว่าเฮาอัน เขียนนั่นเพราะว่าหนึ่งมานี่ภาษา ภาษาใบ้นี่ มันสิใช้คนละแบบอ่าบ่บ่ค่อยคือกันพี่น้องเอ้ย
โดย
บางเทื่อบางทีนี่เฮาใช้มือก็ อ่ามันไปคนละทางกับคือว่าน้องแพรวเว้านี่ก็เนาะ อ่าเพราะว่าทางอัน เอื้อยของเว้าเวียงเนาะอ่าเพิ่นก็เป็นไว้คือกันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาเฮาใช้ ภาษามือนี่ก็ใช้คนละแบบมาเวลาเว้านำกันก็บ่ค่อยคือกันปานใดพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่าเว้าน้ำเอื้อยของบ่เวียงนี่ก็สิเว้าไปอีกรูปแบบหนึงอ่าเว้ากับ
อืม
น้องแพรวนี่ก็สิไปอีกรูปแบบหนึงพี่น้องเอ้ยอ่าคนละ อย่างกันเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ การที่ว่าพ่อแม่สอนตั้งแต่ยังน้อยๆเนาะบ่บ่อย
โดยโดยโดย
อ่ามันอาจจะเกี่ยวกับตัวนั้นก็ได้เพราะว่าเฮาพาเอิ้นหยังแหละเพิ่นก็สิเอิ้นไปนำเลยอ่า
อืม อืม
เนาะน้องเด็กอ่า
เลย
เพราะว่าทางงานน้องแพรวนี่อาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึง ว่าแต่กี้เพิ่นสิอยู่ทางเหนือพุทธทางน้องแพรวนี่อยู่ไกลพุ่นบ่เจ้าเนาะขี่รถ เมื่อไกลบ่ อ๋อมีภูขึ้นบ่พุ
อ่ะ
ทางทางเจ้าเมื่อพุ่นมีภูเดียวขึ้น <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็ทางมาเวียงเองก็ชวนหลายเว้ากับอันนี้ชวนหลายสิแบบ ใช้มันภาษานี่อยู่แล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าทางอัน ทางบ้านของน้องแพ้วนี่ทาง ซุมบ่เวียงนี่ก็เคยขึ้นไปอยู่หากแต่ว่าบ่ฮู้ว่าจุดที่เฮือนเพิ่นอยู่นั่นอยู่หม่องไหนเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพราะบ้านเพิ่นสิไป
โดย
เพิ่นสิตั้งบ้านอยู่แถวๆอัน ริมทางเนี่ยแต่ว่ามันสิมีภูเลาะทางไปเลยแถวนะแถวภูสร้างเฮเนาะพี่น้องเนาะ อ่า น้องเพิ่นก็อ่าแต่พี่น้องเอ้ย นาแล้วแล้วก็มาดินน้ำเอื้อย เพลงบ่เพลงอยู่บ่ ฮะ บ่จัก <laughs> บ่จักก่อนนะ น้องแดงได้เพลงน้องแพ้วอยู่บ่ เพลงอ่าน้องแดงก็เพลงน้องแพ้วอยู่เขาถามน้องแพ้วนะเพิ่นบ่จักเพิ่น
อ๋อ
เออ เออเด้ออืม เรามาเรามาดิ่นน้ำเจ้าตรงคืนมื้อนั้นน่ะเราว่ามาดิ่นตรงคืนน่ะเราว่าเราพ่อนบ่ อ๋อเพิ่นว่าเพิ่นพ่อนพี่น้องเอ้ยอ่าเห็นเพิ่นสอนชื่อว่าเวียงพังว่าเพิ่นมาดิ่นอยู่พี่น่ะมีการพ่อนเพิ่นว่าเนาะ
อืม
ก็เลยเอาน้องแก้วเฮานี่ก็ถ้าว่าเฮาอัน สอนเฮาหยังเพิ่นไปแบบแนวทางที่ว่าม่วนซื่นเฮฮานี่ก็ทรงสีเฮฮาอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ถ้ามาปะทะกันกับมันสาวโจรเฮานี่ก็ป้าคือสิว่าบ่ธรรมดาเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่บ่อยเนาะ
สุดยอด <laughs> โดยโดย
อ่าก็คือว่าเฮาก็ได้มาหาทางอันเพิ่น อยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าครับผมเพิ่นมีรถผ่านทางเพิ่นก็ยกมือบ๊ายบายกันโดนแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ อ๋อเพิ่นออกไป กินข้าว ออกผม อ๋อโดยอ่าเพิ่นเห็นทางนั้น น้องพามีไปเมื่อกี้นี่เนาะพี่น้องเนาะอ่าว่าเพิ่น เคยดื่มกันอยู่แล้วเลยยกมือใช่อ่าอาจจะออกไปกินข้าวอยู่ข้างนอกหรือว่าในไหนเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเบิ่งในคลิปมันมื้อเช้านี่อ่า คลิปอันน้องพามีเพิ่นลงไปว่าอัน มีคนลัก ลักเงินเจ้าเนาะ เงินในถุงเจ้านี่ถุงเจ้านี่บ่มี เห็นติอ๋อ บอก เชื่องไว้แล้วพ่อบัด อ๋อโดยโดย อืม โดย อ่าก็เลยอัน <laughs> เว้าในเพิ่นเว้ามากะบางเทื่อก็เข้าใจแน่บางเทื่อก็บ่เข้าใจแน่เนาะว่าบ่อย
โดยโดย
อ่าก็ต้องขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี ได้พี่น้องเอ้ยก็แต่ว่า ก็มาถ่ายทั้งน้อง กับน้องแดงอ่าเพิ่นมาดิ้นมาหัวนำกันเฮาก็ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ
โดย
อ่าที่ว่ามีความ
มาเบิ่งมาชมนำกันนะเนาะ
น่าฮักอ่า ช่วงนี้ก็ อากาศมันก็ร้อนแน่ก็แวะเวียนเข้ามา เห็นมาหัวนำกันพี่น้องเอ้ย อ่าแต่พี่น้องเอ้ย ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้ทั้งน้องแพรวและก็น้องแดงเนาะ
โดย
อ่าบางคนบาง เอฟ ซี ก็ อยากลืมเพิ่น อ่าแต่แต่ว่าทางเฮานี่ก็ให้เขามาเยี่ยมมายามเพิ่นตลอดอยู่พี่น้อง
แวะเวียนเข้ามาตลาดเนาะ
เนาะบ่อยๆเนาะอ่ามาเติมกำลังใจ
โดย
อย่างนั้น
โอ้ยมันก็ดิ่งนะ
บอก
อุ้ย
อ๋อ เจ้าเติมเติมอยู่บ่ของเจ้าเติมเขาบ่ อ๋อชาร์จแบตไว้ตอนนี้ อ๋อเพิ่นชาร์จแบตไว้ตอนนี้พี่น้องเอ้ยอ่าเสียบแบตไว้
เด้ เอาเอานั้นออก เอาออกจากเปลือกมันนะเบิ่งเงิน
อย่านะ บอก
มีคนทุบซับเรา
ฮะ
มีมีคนทุบซับเรา
นี่ มันเป็นยัง
มันบอกให้ให้เอาโกบออก
บอก
เบิ่งแกะ
มันบอก
อย่านะ
ว่าถอดถอดถอดแล้วก็แต่ง เอาตกตรง
อืม น่ะแม่นของเจ้าน่ะมันน่ากลัวตัวนี้ บอก อ๋อ เพิ่นสิเว้าว่าโทรศัพท์เพิ่นน่ะมันน่ากลัวของน้องแดงบอกคือว่าแน่ไรเฮาก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อ่าก็ตัดสินใจเอา เอฟ ซี เฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> อันน้องแดงคือบ่เว้านำเนาะ ฮะบ่จักคำเว้า อ่ามีแต่นั่งฟัง นั่งฟังระยะเนาะน้องแดงเนาะ อ่าน้องพี่น้องโทรศัพท์ก็เป็นทาง
อืม
อ๋อมันฮ้อนพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ก็มันฮ้อนเนาะมันเตือนพี่น้องเอ้ย
โดย
ใกล้อันตั้งกล้องขึ้นมันใกล้หลังคาอ่า
อืม
อืม ไป อ๋อเลยเลยเลยอ่าเป็นโซนว่ะ บอก อ๋อ เจ้า เลยเลยเลย เออเนาะ เพิ่นว่าน้องชายเพิ่นเรียนขี่รถพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม โดย มาถ่ายมาเวียนมาเด่นมาหัวน้ำเนาะบ่บ่อย
โดยโดย
นะก็ได้มาโอ้ลมกับอันนั้นกินข้าวกับยังรอบรอบบ่ายพากันกินข้าวกับยัง
หอย
ฮะ
หอย
ต้มหอย
เลย
หอยมาจากทางไหน
แม่แม่ไปงม
แม่ไปงม หอยยังบัด หอยจูบ หอยจูบก็คือว่าหอยขมมาในพี่น้องเลยภาษาไทยเขาจะเอิ้นหอยขมเนาะ
อืมโดย
อ่าสิอันนี้แหละ มันพากันอยู่เพื่อนสามคนในน้องมานี่ทั้งน้องบิวน้องตูม น้องบิวก็ฮ้อนฮ้อนแก้เชื่อรถบ่เลยเข้ามาเอามาเข้ากล้องพี่น้องกับเพิ่น <laughs> เดี๋ยวบ่ได้จังสิ ถ่ายเพิ่นต่างหากเนาะพี่น้องเนาะอ่าเป็นอีกคลิปหนึ่งต่างหากพี่น้องเลย ตั้งแต่พ่อแม่พี่น้องอยากเบิ่ง
โดย
อยากชมอ่าตอนนี้ก็คือว่าถ่าย อ่าน้องแดงกับน้องแพรว
เลย
นะเพิ่นมาดิ่นมาหัวน้ำกันอ่าอยากสิอยากมีหมู่อยากมีหยังไงเนาะบ่บ่อยเนาะ
โดยโดยโดย
อ่ากะบ้านใกล้เฮือนเคียง
บ้านใจเฮือนเคียงกัน
ถ้าเฮาบ่ถ่ายบ่นั่นก็ เฮาบ่มาเด่นมาหยังก็สิบ่ค่อยอันพัฒนาอยู่แต่ในครอบครัวของเจ้าของก็แบบว่ามัน
โดย
บ่ค่อยอัน เบิกผ่านม่วนชื่นเนาะอ่าส่วนน้องแดงนี่เคยไปดินอยู่บ่เฮือนน้องแพรว
โดย
เคยไปอยู่อ่าเจ้านี่สิบ่ค่อยไปดินตอนเว้น อยากไปแต่ตอนคืน <laughs> จากได้ไหลได้น้องแดงเอาเลยสิบ่ค่อยว่าอายนะว่าเวียกมานั่งใกล้แบบนี้โดดอายนะพี่น้องเอ้ยปก
ปกตินางแดงนี่ว่าเป็นเป็น
เออ ปกติเพิ่นสิเว้าเก่งกว่านี้หน่อยหนึงเนาะพี่น้องหานี่มันนี่คลิปสองคลิปสามคลิปนี่ก็อาจจะแปลกแน่น้อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
เลย
พอบ่เวียงกันสิตั้งกล้องไว้แล้วมานั่งนำชุเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าเฮ็ด
โดย
ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะอันบางเทื่อก็ได้ยินแต่เสียงว่าเวียงบ่เห็นคนบ่เห็นหยังว่าเอฟ
โดย
ซี เพิ่นทักถามกันเข้ามาก็สิมานั่งให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอ่านำกันอ่า
โดย
ว่าเป็นหยังอย่างซั่นอย่างซี่เนาะอ่าก็บ่ได้แม่นว่าบ่ย้านกล้องหรอกพี่น้องส่วนหลายก็เฮาสิเป็นคนถือกล้อง แต่มื้อนี้ผมแบบเอาใส่ขากล้องมาตั้งอ่ามาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอ่าเบิ่งชมนำกันพี่น้องเอ้ย
อืม
ตัวน้องเทลอ่าเพิ่นได้ตี คาดผมใหม่มื้อนี้สามสีเลยซื้อใหม่เพิ่นมาเวียงก็ลองใส่อันในคลิป อันถ่ายน้องแพรวเด้พี่น้องเอ้ยอ่าลองใส่ให้
โดย
พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
<laughs>
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะคือไปแบบนึงเด้น้องแพรวเอ้ยอ่าเพิ่นน่ะของเพิ่นน่ะใส่เป็นสไตล์นี่มันสิคือแต่ใส่เป็นหูกระต่ายโค้งขึ้นนะเจ้ามักอยู่บ่ เป็นแบบโค้งขึ้นมักบ่ บ่ ขึ้นนะ บ่โอ้ <laughs> เฮาเหรอย่านเพิ่นบ่มักพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นว่ามักอยู่เพิ่นว่า
อืม
อ่าแบบเป็นหูกระต่ายขึ้นไปนะเพิ่นว่าเพิ่นมักอยู่เฮาเหรอย่านเพิ่นบ่มักก็เลยซื้อเอาแต่แบบนี้มาให้เพิ่น
ว่าว่า
เอาแบบมีไพ่แม่ๆๆขึ้นนะอ๋อ
พอ
แบบมีไพ่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย อ่าจังไรก็อัน ไป บ่แล้วจังว่าถ้าว่าเวียงไปตลาดเดี๋ยวบ่เวียงสิซื้อมาให้เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าเพราะว่า เพราะว่าเฮาย่านเพิ่นบ่มักแบบนั้นน่ะเป็นหูเป็นหูนั่นขึ้นนะเฮาย่านเพิ่นบ่มักเลยอัน เอาแบบนี้มาให้เพิ่นสามอย่างเลยพี่น้องเอ้ยจังใดก็บ่ว่ากันเนาะบ่บ่อยเนาะ
โดยโดย
อ่า เทื่อหน้าเทื่อในพี่น้องเอ้ยอ่า อยากเมื่อตำได้ อ๋ออยากเมื่อคุยแจ้วมะเขือเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย อ่าเฮาก็สิได้อันขอจบคลิปไว้บ่บ่พอย
โดย
เนาะ สิได้ขอจบคลิปไว้ลาพ่อแม่พี่น้องไปในคลิปนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะอ่า
โดย
ได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปอ่าน้องแพรวเพิ่นอยากเมื่อกินตำมะเขือเพิ่นว่า
โดย
ตำแจ่วคุยกับแจ่วเพิ่นว่าโอ้แซ่บเนาะ อืมเด้อแต่ว่าเอาตำตำนะมาให้น้องแดงกินน้ำแหน่ บ่ อันเราบ่เคยกินนี่ บ่ <laughs> เอ้ยเราบ่เคยกินไหนพี่น้องเอ้ยน้องแดงเฮานี่ก็อาเจ้าน่ะเคยกินแต่พวกมะข้อบางอย่าง
โดย
อืมเคยกินแต่พวกส้มพวกมะข้อบางอย่างมะเดื่อเคยกินบ่
เลย
มะเดื่อเคยกินอยู่ฮะแต่ว่าตำมะเขือนี่ยังบ่เคยกิน
โดย
มะเขือนี่เคยกินแต่ป่นแต่แจ่ว
แม่น
อ๋อโดยบอกกับน้องแดงก็ยังอยากใจมือเลยพี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าน้องแพ้วก็นั่งอยู่นี่เนาะ อ่าจังใดก็จะได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปในคลิปนี้แหละเนาะว่าบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องเอ้ยเขามานั่งน้ำแบบนี้เลย
โดย โดยโดย
เราเวียงแห่งนี้คำเว้าหลายเนาะบ่บ่อย
โดยโดย
ส่วนหลายทั้งน้องเพิ่นนั่งเบิ่งแต่บ่เวียงเว้าพี่น้องเอ้ย
อื
อ่าก็ต้องขอโทษขออภัยน้ำ
ม
เอฟ ซี หลายเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าก็สิได้ให้ทั้งน้องแพ้วน้องแดงอ่าลาพ่อแม่พี่น้องไป
โด
โดยสบายดีเนาะอ่าเบิดสุขุสุคนหักแพงคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย
ย โดย โดย เนาะพ่อแม่พี่น้องมาเมื่อนี้เราก็ได้มาคุยกับน้องแดงกับน้องแพรวเนาะก็เล็กๆน้อยๆพี่น้องเลย มาทางเพื่อนชานบ้านแป้นของเพิ่นคือเก่านั่นแหละพ่อแม่พี่น้องทางบ่าวบอยก็ได้มา เยี่ยมมายามเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็ได้มานั่งคุยกับ น้องแพรวแล้วก็น้องแดงเนาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องทางบ่าวบอยก็ สิขอ ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เนาะทุกๆคน ที่ดูช่องบ่าวบอย Channel เนาะอาจบ่าวบอยว่าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยอาจจะบ่ได้ยินเสียงบ่าวบอยแน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่าวบอยก็ให้บ่าวเวียงเป็นคนเว้าเป็นคนคุยเนาะ ทาง บ่าวเวียงก็สิมีคำเว้าหลายแน่น้อยหนึงพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าก็ บ่าวบอยก็ได้นั่งถ่ายนำกันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องโดยเนาะทางบ่าวบอยก็ได้เข้ามา แวะเวียนเข้ามาหาทางน้องๆเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอขอบคุณขอบคุณนำทาง เอฟ ซี เนาะที่หักแพงทุกคน แล้วก็บอกคำโฆษณาช่องบ่าวบอยขอให้บ่าวบอยมีรายได้เล็กๆน้อยๆจุนเจือครอบครัวเนาะพ่อแม่พี่น้องทางบ่าวบอยมานี่ก็ถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยาก ช่วยเหลือทางน้องแดงหรือว่าน้องแพรวก็ติดต่อทางช่องบ่าวบอยได้บ่าวบอยจะได้เป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย ทางบ่าวบอยมานี่ก็สิบ่เว้าหลายเนาะก็สิลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้กราบคำว่าสวัสดีและสบายดีดี